ฟิตฟิตฟิตทองมีกี่แท่ง
เหลือสองแท่งเจอสองแท่ง
ครบอยู่นะ
มีถุงใส่ไหม
เดี๋ยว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 
เอาใส่ตะกร้านี้เลยพี่เอาใส่ตะกร้านี้เลย
เดี๋ยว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 
นี่ก็ถุงนี้
เจเจเป็นทา
พี่เอาเงินห้ามถ่ายนะ
ใช่ไหมมีมีรูปดู
ครับครับครับ
เอาไป
อ๋ออันนี้ใส่นี่นะ
โอเคครับอ่ะไปเลย
ใช่กันที่ถ่ายรูปก่อนเอาเอาถ่ายถ่ายถ่าย
ชี้ชี้ที่นี่
นั่งชี้เอาเอาชี้ชี้ชี้
ให้มันหันหน้ามาทางนี้หน่อยจะได้
ไอ้นี่ไม่เกี่ยว
That's your problem.
ปล่อยปล่อยมือมันก่อนให้มันนั่งเอานั่งลง
อ่ะชี้
นั่งนั่ง
Sit down
Sit and point
Sit down
Sit down. Sit down.
Sit and point
เออ
Now, I want you to point.
เออเอาผ้าออกนะผ้า
Point.
ชี้ point
Point.
เออโอเคเอามันชี้
พาสปอร์ตมันเอาไปด้วย
ครับ
พาสปอร์ตมัน
ยึดยึดถ้าใส่กระเป๋านี่ดีกว่าก่อน
ไอ้ของผู้หญิงเขาไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวนะ
เอาใส่ใส่
โอเคยัง
ถุงผ้านั้นได้ไหมถุงผ้านั้นได้ไหม
นี่เหรอ
อ่า
อ่ะ
เอาถุงผ้านั้น
เอานะ
เก็บเก็บทีละอันถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอพี่เอาเลยพี่นุโอเค
มัดเท่าไหร่ยังไม่นับเลย
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับยังไม่นับ
ยังไม่ได้นับ
นับก่อน
พี่อย่าเปิดประตูค้างไว้นะคะ
จะนับไหม
จะนับไหมนับใช่ไหม
จะนับไหม
Uh, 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 sit, sit, sit. No, sit.
จะนับไหม
เขาเป็นเกา ค่ะ
จะนับ
อ่ะนั่ง
ซิซิซิ
นั่งลงก่อนนั่ง
ให้ให้นั่งให้นั่งเตียงให้ไปนั่งเตียง
Listen, listen. I don't care. I don't care.
I am old I am old man
I don't care. You're old man, but you can steal.
I'm not, I didn't steal.
Oh, all right. This is not in yours.
Guy, other guy here, no,
No, no, this is yours. Don't, don't, don't play games. Don't play games. Don't play games. Don't play games. This is yours.
เจอแล้ว
And you knew it. You knew this is yours, and you pretend you didn't know.
No, no.
Yeah, yeah, yeah. Don't, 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 don't even try it.
No,
Don't even try it. Don't even try it.
No, now you know.
No, no, it's in your possession. It's yours.
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
ไม่ไม่ต้องนับหรอกนะ
ที่อยู่ด้วยกัน
ไม่ต้องนับหรอกไปไปเรื่อยๆแล้วไปนับที่โน่นเลย
มันอยู่ในโรงเรียนของ
ไม่เรานี่นะงานร้านกาแฟ
ทีม
มีแต่สองภาษาห้าปีแล้วนะ
น้องไอ้พวกนี้เป็นเป็นของใครของเราใช่ไหมบัญชีบุ๊กเราหมดเลยใช่ไหม
หนึ่งร้อย
เปิดดูชื่อ
อ่ะ
แล้วแสนอยู่แล้ว
น่าจะปึกละแสน
เรามาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
ก็ห้าปี
ห้าปีเลย
โดยประมาณแต่อันนี้ไม่น่าถึงนะถึงไหมเนี่ย
รู้จักเขามาห้าปีแล้ว
เนี่ยได้อยู่นะพี่
น่าจะปึกละแสน
เออ
แต่โดยรวมคือหนูอะไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานเพราะว่าหนูก็มีงานของหนู
เดี๋ยวพาสปอร์ตเก็บเก็บเก็บด้วยพี่
ปึกนี้มี
แค่นั้น
นี่นี่ชุดๆเลยอ่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนอะเขาเป็น
อันนี้ครับ
อ่ะชุดๆเลยครับเก็บเลยครับ
ขายเพชร
โทรศัพท์ใครอะโทรศัพท์ความรู้อ่ะ
โทรศัพท์ผม
เอาล่ะ
แล้วพอ
เอาไปไหมบัญชี
บัญชีเมียมัน
สองปีที่แล้วเขา
บอกเมียมันนี่มันเลิกแล้วเนี่ยมันมันเจาะแล้วเลิกแล้วเจาะเลิกแล้ว
ก็ถามทุกวันนะว่าเธอเอาตังค์ที่ไหน
ไอ้กล้องนี่คือเขาส่องเพชรส่องอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาไม่ส่องพวกแหวนมาก็ของหนูนะเพราะว่าหนูว่าฝากเขาไว้แล้วหนูก็ไม่รู้ที่เก็บ
นี่ของเราไหมหวานเนี่ย
อันไหนที่เป็นของเรา
อันนี้ของเราดูดิเอาลองคัดออกมา
อันไหนของเรา
นี่อันนี้ของ
โอเค
ของเรานะ
เอาออกมาอ่า
โอเค
เอาออกมาโอเคนิดเดียว
ก็เอาไปเก็บเลย
ทรัพย์สินอื่น
หนูก็ว่าแล้วว่าเขาเอาของไปซ่อนไว้ไหน
เอาไปเก็บเลย
ๆ ทรัพย์สินอื่นที่ได้มาเนี่ย
ของเราก็โดนซ่อนเหมือนกัน
ได้มาโดย
นี่เป็นคนไม่ค่อยรื้อค้นค่ะทำบ้านก็คือทำปกติ เพราะว่าถ้าไปยุ่งกับของเขาเยอะเขาจะบ่นแล้วหนูรำคาญ
หนึ่งร้อย
ไอ้โทรศัพท์ที่ติดมา
โอเค แสนหนึ่ง
กับกับ
หนึ่งร้อย
กองไอ้ทองอ่ะ
ปึกละปึก
เครื่องไหน
ละแสนปึกละแสนนะครับ
ปึกละแสน
นะ
ไอ้ไอโฟนที่ติดมาอยู่อันไหนเครื่องไหน
ของสองนะของสองแท่งนะ
ครับสองแท่ง
สิบบาทสองแท่ง อยู่ในนี้ให้เอาไปให้เราทิ้ง
พี่ทิน พี่ทินครับไปไหนแล้ว
โอ้
ไอ้มีเงินข้างนอกอีกห้าหมื่นไปนับก่อน
ลองครับลองครับ
ลองครับ อันนี้หลักฐาน
ทรัพย์สินทั้งหมดอยู่นี่ครับลอง
เอาไปรวมตรงนั้นแล้วก็ถ่ายข้างนอก
ไม่แล้วไอโฟนไอโฟน
เขาบอกของผู้หญิงนะผู้หญิงเขาบอกของเขาอ่ะ แล้วเราจะว่าไง
ของหนูค่ะมันไม่ใช่ของเขา
แล้วมาอยู่ในอะไรที่ซ่อนตรงเนี้ย
หนูฝากเขาไว้ตั้งนานแล้วเพราะหนู
มันเป็นแหวนอะไรอะ
ค่ะ มันเป็นของพ่อแม่
ซื้อมานานยังอ่ะ
กล่องใส่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปคืนเขาพละกัน
คือมันเป็นของมีค่าที่เป็น
เอาไปดิ
ของพ่อแม่
เนี่ยส่วนของ
แล้วเราไม่มีที่เก็บ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เรามีหลักฐาน
โอเค
ไม่ไม่มี
เอาไปเอาไปเลยว่าไม่เกี่ยว.